เป็นภาพที่ เป็นภาพที่
ประสงค์ของงานในวันนี้
มากมายเลยนะครับ วันนี้
ก็คืองานวันนี้จริงๆเนี่ย
ทางอบจเชียงรายนะครับ ก็ได้ร่วมกับทุกๆหน่วยงานนะครับ
มันมาด้วยในเรื่องของประมาณ 3 ประเด็น
ที่ได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางอำเภอเชียงของเองครับ
นะคะ 3ประเด็นหลักๆเลยประเด็นแรกก็คือว่าในส่วนของ
ท้องถิ่นของเรานะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลริมโขงนะครับ
งานบุญ จุลกฐินมหาบุญจุลกฐิน
แล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงรายนะครับ
ที่บ้านหาดบ้ายหาดทรายทอง ที่นี่นะคะซึ่งที่นี่คือส่วนหนึ่งของเป็นพื้นที่ที่เราจะเห็นว่าเป็นติดกับ ชายแดนไทยแล้วก็ลาวนะคะ แล้วก็มีแม่น้ำโขงเนี่ยพาดผ่านกลางอยู่ สิ่งที่แม่น้ำโขงพาดผ่านกลางเนี่ยมันคือเกิดการเชื่อมต่อระหว่างในเรื่องของศิลปะ วัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีเนาะก็จะเห็นว่าชุมชนของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุมชนที่เป็นพี่น้องชาติพันธุ์ ซึ่งก็อยากจะบอกว่าภายใต้จากลักษณะของทางภูมิประเทศนี่แหละค่ะได้สร้างเสน่ห์ที่เกิดขึ้นทางด้านวัฒนธรรมประเพณี แล้วก็ความเป็นวิถีแห่งชุมชนที่บ้านหาดบ้ายหาดทรายทอง เราก็มีพี่น้องชาติพันธุ์อันเป็นเสน่ห์ของเรานะคะ ก็คือในส่วนของพี่น้องไทยลื้อพี่น้องไทยม้งนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก็จะมีในส่วนของพี่น้องขมุด้วยนะคะ ความหลากหลายชาติพันธุ์เนี่ยมีอยู่ทุกๆอำเภอนะคะ ในจังหวัดเชียงราย ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดในสยามของเรา สิ่งนี้แหละค่ะนำมาซึ่งการท่องเที่ยวนะคะ ส่วนหนึ่งคืออบจเชียงรายอะค่ะพยายามที่จะสนับสนุนและส่งเสริมการสร้างรายได้ การสร้างเศรษฐกิจให้กับประชาชนในจังหวัดเชียงราย ด้วยนโยบายก็คือเที่ยวเชียงรายเที่ยวได้ทั้งปี มีดีทุกเดือนและทุกอำเภอ อำเภอเชียงของบ้านหาดบ้ายหาดทรายทองตำบลริมโขงแห่งนี้ ในเรื่องของชาติพันธุ์และมหาบุญจุลกฐินจัดทุกปี และสิ่งที่เมื่อจัดทุกปีแล้วก็เป็นการรวบรวมเอาเรื่องของประเพณีเรื่องของวัฒนธรรม วิถีแห่งชาติพันธุ์ จะเห็นว่าเมื่อสักครู่ที่เราเดินไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องแต่งกาย ไม่ว่าจะเป็นการแสดงเดี๋ยววันนี้จะมีเรื่องของการแสดงออกถึงวิถีของชุมชนนะคะ ที่เป็นพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ เป็นเสน่ห์ที่สำคัญของจังหวัดเชียงรายนะคะ นี่มาเรื่องที่2แล้วนะคะ เมื่อสักครู่ก็คือการเชื่อมต่อของวัฒนธรรม เรื่องที่2ก็ในเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจและรายได้นะคะ ที่นำมาจากในเรื่องของเสน่ห์ ท้ายสุดค่ะ ความเป็นเชื่อมโยงระหว่างนโยบาย3พี่น้องท้องถิ่น ของอบจ.เทศบาลอบต.ที่เป็นท้องถิ่นนะคะที่เรามีการร่วมกันในการจัดทำกิจกรรมทำให้งบประมาณที่มีที่อันเกิดจากภาษีของประชาชนคนจังหวัดเชียงรายดึงเอารายได้กลับมาให้กับประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายด้วยการประสานงานกันค่ะระหว่างสามพี่น้องท้องถิ่นของเราอบจ.จัดงานร่วมกันกับอบต.ริมโขงท่านนายก เกษมนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลริมโขงเราก็มีการประสานงานร่วมกันจัดทำงบประมาณร่วมกันก่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดกับประชาชนในจังหวัดเชียงรายค่ะในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอัตลักษณ์นะคะเรื่องของการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมโดยเฉพาะในเรื่องของช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานกฐินนะคะทอผ้าทันใจภายในวันเดียวนะคะแล้วถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่หรือที่เรียกว่ามหาบุญจุลกฐินนั่นเองค่ะและที่สำคัญค่ะลูกหลานบ้านหาดบ้ายหาดทรายทองจะกลับมาแล้วก็มาช่วยกันพัฒนาบ้านแห่งนี้สร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้อยู่กับพ่อแม่อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขในจังหวัดเชียงราย
โซเชียลนะครับ Facebook เพจหรือ TikTok วิดีโอต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้ช่องทางการเผยแพร่แล้วก็
ใช่ค่ะ
สวยงามมากครับ
โอ้โห มีรอยยิ้มอันสวยงามของแม่บ้านบ้านหาดบ้ายและหาด